สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ คลิปนี้พี่กูดพาพี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยว ม่อนแจ่ม นอนกระโจมในอุณหภูมิ สิบ องศาค่ะ ม่อนแปลว่าภูเขานะคะ ม่อนแจ่มอยู่ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่มีลักษณะเป็นสันเขาค่ะ มียอดเขาสูงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เมตร บริเวณใกล้ๆม่อนแจ่มเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน ศูนย์พัฒนาโครงการ โครงการหลวงหนองหอย เดิมชื่อว่ากิ่วเสือ ในอดีตเป็นป่ารกร้าง จนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้มีการจัดตั้งศูนย์พัฒนาตามแนวพระราชดำริของในหลวงพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ เพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้าน ปลูกผักเมืองหนาวแทนการปลูกฝิ่น และทำไร่เลื่อนลอย ภายหลังในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว และเปลี่ยนชื่อเป็นม่อนแจ่มค่ะ พี่กู๊ดมาม่อนแจ่มได้มาพักที่ไร่พันดาวค่ะ ก็มีกระโจมใฝ่ฝันมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วค่ะ ว่าอยากมานอนกระโจมนะคะ เมื่อกี้เป็นภายในกระโจมค่ะ อันนี้ก็คือรูปร่างของกระโจมที่พักค่ะ โชคดีที่จองไว้ก่อนค่ะ ไม่เช่นนั้นก็จะเต็มนะคะ เอ่อ ของไร่พันดาวนี้เขาจะมีสิบหลังค่ะ ก็เต็มทั้งสิบหลังเลยค่ะ ตอนพี่กูดไปก็เต็มแล้วค่ะ แพ็กเกจอาหารเย็นของที่ไร่พันดาวและไร่ข้างๆนะคะ ก็จะเป็นหมูกระทะค่ะ เข้ากับอากาศหนาวๆค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ปริมาณของอาหารที่เขามาเสิร์ฟให้เรานะคะ ไม่หมดค่ะ ทานกันไม่หมดค่ะ มันก็เหลือค่ะ พี่กู๊ดก็ส่งคืนเข้าไปอะค่ะ เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ และเราก็ได้ปิ้งข้าวจี่กินกันด้วยค่ะ คืนนี้ และนี่ก็เป็นแสงแรกบนม่อนแจ่มค่ะ เวลาตีห้าห้าสิบนาทีค่ะ พี่กู๊ดตื่นมาเพื่อนๆก็ยังไม่ตื่นกันหรอกค่ะ พอดีนัดกันไว้ว่าหกโมงรับประทานอาหารเช้าค่ะ แต่ว่าพี่กู๊ดตื่นก่อนค่ะ อยากมาถ่ายทำให้พี่ๆเพื่อนๆดู แสงแรกบนม่อนแจ่มค่ะ ก็เลยตื่นก่อนเพื่อนเลยค่ะ แล้วก็มาถ่ายทำให้ดูค่ะ พี่ๆเพื่อนๆก็ชมบรรยากาศไปพลางๆ พร้อมกับเสียงบรรยายของพี่กู๊ดเป็นช่วงๆนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะเรามาดูเส้นขอบฟ้ากันค่ะ เส้นขอบฟ้ายาวๆเลยนะคะ
กว้างกว่าเยอะ เพราะว่าตรงนี้เขาดูขนาดเขาดูขนาดตัวไง
อืม แต่หนูก็ไปตายจะเบียดกันตกเตียง
เขาถึงได้ไล่มาที่กว้างไง
เตียงมันเล็กไง
ตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย
อ่านี่มุมนี้ดีกว่า งั้นหนูลงนี่นะคะ
แล้วเราก็จะลงมารับประทานอาหารเช้ากันที่นี่ค่ะ เป็นห้องอาหารเป็นระเบียงยื่นออกไปนะคะ บรรยากาศก็เป็นแบบที่พี่กูถ่ายทำให้ดูนี่นะคะ อาหารเช้าก็จะเป็นขนมปัง เครื่องดื่ม กาแฟน้ำส้มค่ะ ไข่ดาว แล้วก็ข้าวต้มค่ะ ก็อาหาร บ้านๆแต่อร่อยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ลองแวะมาสักครั้งค่ะ แล้วก็ จะมีความสุขมากๆเลยค่ะ กับการมาเที่ยวที่นี่ครั้งนี้ค่ะ ในคลิปหน้าก็จะมีม่อนแจ่ม อี พี สอง ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมอีกนะคะ เป็นพื้นราบของม่อนแจ่มค่ะ ที่พี่กูได้ไปเก็บภาพมา ไม่หมดค่ะความยาวที่จริงจะทำประมาณ แปด นาทีค่ะ แต่ก็ยังยาวอยู่ค่ะ ก็ตัดต่อไว้ให้พี่ๆเพื่อนๆใน อี พี สอง นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และสนับสนุนช่องพี่กู๊ดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆในแบบกู๊ดๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย